มันเล่นยังไงโอ้
ปี อ่ะ
มันเหมือนกูเป็นสิ่งมีชีวิตก่อนประวัติศาสตร์อะเป็นแบคทีเรียที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นมนุษย์อะไอ้เหี้ย
ไม่มี
เออ
สร้างโคตรไวอ่ะ
กดแล้วเหรอมาแล้วโอ้เชี่ยเกม 2021 เกม New Gen กด Ready Ready กันหมดแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห กดเปิดไงวะ กดคลิกซ้าย WASD มันเปิดไงอะต้องใช้ 20 โกเพื่อเปิด <laughs> อ๋อหินเหรอ
โกนี่น่าจะหมายถึงโกในเกมอะไรไม่ใช่เติมเฮีย
อ๋อ โอ้ยหิน ทุบได้ไหมเนี่ย <laughs> รูปปั้นมึงอะ
อ๋อ
ทีโฟส
<laughs> ไอ้นี่อะไรอ่ะมันชุบได้
อ๋อเป็นที่ชุบเหรอกูต้องเล่นไงอะเป็นแบบราฟเลยเหรอ
ใช่ไหม
มันวงกลม
เอาหินมาเขาเอาให้เอาบอกให้เอาหินมาขุดต้นไม้อ่ะ
อ๋อมี stamina มีหลอดเลือดมีความหิวว่ะ ไอ้เชี่ยกูเป็นมนุษย์อารยธรรมเนี่ยกูน่าจะพูดไม่ได้นะกูเป็น DNA อะ แม่งสิ่งมีชีวิตก่อนประวัติศาสตร์ว่ะเชี่ยกูเป็นแบคทีเรียที่รู้ตัวว่าอยากเป็นมนุษย์ไอ้เหี้ย
หน้ากูยิ่งกว่าสปอยอีกอะ
เออว่ะไอ้เหี้ยแม่งสปอยยังดูดีกว่า ไอ้เหี้ยไม้กูทุบออกมาได้ตั้งเยอะไอ้สัสแต่กูเก็บได้อันเดียว เฮ้ยทุบหัวด้วยวะเฮ้ยทุบหัวนี่ เออ
damage แรงขึ้น damage แรงขึ้น
โอ้ฟิสิกส์โอ้ได้เนื้อแล้ว <laughs> มึงดูวัวตัวนั้นดิไม่ได้ไม่ดู ไอ้สัสงัวโพท่างัวโพวัวโพท่าเหี้ย
ไอ้ละ
ตายซะ ได้อะไรวะ มันตอบไงวะอ๋อนี่เอาแบ่งไป
นี่มันทองนี่หว่า
ทองเหรอเอาไปเปิดกล่องนี่ไง
เออก้อนทอง เราครับของไงวะ
เชือกเหรอ
อ๋อเออครับครับครับเชือกมาเอาเชือกประมาณ5
คืออะไรอ่ะ
อันแล้วก็เอาไม้5 อันไปทำ pickaxe
โอ้
ในนั้นรูหน้าต่างทูมี
เชือกใช้เชือก
station
เอากูได้ pickaxe แล้วว้าวโอ้ทุบไม่เข้า
ต้องเป็น pickaxe หินหรือเปล่าวะ
เอ้ยอันนี้ทุบเข้าอยู่ทุบเข้าอยู่โอ้สะเทือนไอ้เหี้ยสะเทือนยันหน้ากูอะ
อ๋อนี่มันเป็นแร่หรือเปล่านี่มันคืออะไร
ไหนวะ
แร่อะไรวะเนี่ยที่มือขุดไม่ได้เมื่อกี้ อันใหญ่
ไอ้ฟ้าฟ้าไอ้ฟ้าฟ้า
เออ คืออะไรเชน
นี่ จะค่ำแล้วเหรอจะค่ำแล้วเนี่ย
เอามือเหรอ
จะค่ำแล้วจะค่ำแล้วอย่างเร็วเลย
เชี่ย
มึงอย่ามองกูอย่างนั้นสิกูกลัวแล้วอุ้ยเชี่ยเชี่ยวัววัวอุ้ยอุ้ยเหี้ยวัววัว
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยไอ้เชนโดดไอ้สัสกูนึกว่าเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยชนเผ่าอุ้ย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 
โอ้
อุ้ยอะไรอะอุ้ยไดโนเสาร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ย
ตัวแรก
เชี่ยแย่แย่แย่ไม่มีขาหน้าอุ้ยตายซะตายซะ
นี่นี่ นี่นี่
แก จะมาแย่งอะไรจะทำกูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ อุ้ยสอง
เฮ้ยก๊อบบินก๊อบบิน
ก็เป็นตายซะ กินเนื้อคนกินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อไดโนเสาร์
เฮ้ยกูกินเปล่าๆไม่ได้หรอ
เออ กินเนื้อคน กินเนื้อคน
กดค้างกดค้างกินข้าว
กินเนื้อคน เฮ้ย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดได้เพิ่มเลือดได้
ชีเน่ชีเน่ เอาแล้วตัวอะไรเนี่ยเอากูตีโดนใครเนี่ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
สับกะโหลกสับกะโหลกเราต้องฆ่าอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยอุ้ยบอสบอสบอสมาบอสเกิดบอสเกิด
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กูได้ยินอ๋อ ไอ้เหี้ยโดนหินทุบหัวตาย แม่งเอ้ยมึงไม่ได้เป็นบอสได้เลยสัส
เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูต้องตีอีกแบบนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
โอ้กูเดาได้แล้วถ้าเกิดแบบ แต่แบบว่าถ้าเกิดเปิด damage มันจะตีกันเองโดดแน่ๆเลยว่ะมันเจ็บตาย
ตายหาเนี่ย เมื่อกี้ตายกันหมดแน่นอนเลยเว้ย
เออ
เพราะกูก็ตีโดนมึงน่าจะหลายรอบอยู่อะ
ได้เหรียญมาด้วยนี่
อะไรวิ่งมาอะไรวิ่งไปหาเชนอะแย่แย่ไม่มีขาหน้า
<laughs>
ไอสัตว์นี่มันไอ้เหี้ยยุคไดโนเสาร์ของจริงเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะ
นี่อะไรอะ ไอ้ที่ทำอาหารนี่ โอ้ต้องการถ่านว่ะถ่านอยู่ในถ่านหน้าต่างไงวะไอ้นี่ไปไหนไอ้นี่เว้ยนี่ถ่านแน่นอนเลย
โอ้
iron ไอ้สัตว์ไม้แน่นอนเอาสแตม
เหล็ก เรากูว่าฆ่าวัวเยอะๆเลยเว้ยเพราะมันเพิ่มเลือดได้
กินดิบก็ได้ใช่ไหม
ของมันมีพังไหมมันดู
ให้มันดูแบบใช้ได้เป็น
นี่จัง
infinite เลยวะ อุ้ยทำไมมันตัดเบาลงวะอ๋อต้นมันใหญ่ขึ้นนี่วะคืออ๋อมัน drop เยอะขึ้นอ๋อหนึ่งอันนี่คือ อ๋อ อ๋อกูนึกว่าหนึ่งอันต่อหนึ่งอันไอ้เหี้ยกูหลอดความหิวหมด กินแอปเปิล
อุ้ยได้แอปเปิลด้วย
กินยังไงนะ
คือเอามาใส่ในสล็อตข้างล่างแล้วก็กดค้างอ่ะ
คลิกซ้ายอ๋อ
คลิกค้าง
ไอ้เหี้ยเพิ่มอย่างเร็วแล้วก็ลดอย่างเร็วเลยกูตาย
เออ มากอ่ะมันเกมมัน hardcore เหี้ย มันไม่ใช่เกมน่ารักแล้วเนี่ย
มึงหลอกเด็กนะนี่ อุ้ยทำอาหารแล้วไฟไม่เห็นติดเลยเอ้า แล้วกูไม่เห็นไฟ
ไม่มีไฟเหี้ย
โอ้ โอ้ โอ้สมัยก่อนโอ้ยุคไดโนเสาร์ไงสมัยก่อนไม้มันอาจจะร้อนไงนี่กูเหนือคนนะนี่
ไม้ร้อน
อ๋อนี่ไงท้องเอ้ยคอนคอย เอาไปเปิดหีบได้ไหม
start battle
ได้ป่าวะ ไม่ได้เนี่ยหรอต้องใช้โก
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรอะไร
ไม่รู้
อะไรอะ เฮ้ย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  อะไรอะอะไรอะไอ้เหี้ยนี่สินะสิ่งที่ไอชัวพูดถึงตำนานเป็นจริงเว้ย ตำนาน
กูไม่รู้มันเป็นแท่นแล้วมันเขียนว่า start battle กูกด E ปุ๊บมันเริ่มเลย
โอ้ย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 ดุจังวะโอ้ยโคตรดุอะ
อะไรเนี่ย
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยกูให้ควายเขาโคตรชนนะ
เฮ้ยเชนเชนเชน
โอ้โห เดี๋ยว stamina หมดเดี๋ยว
เชนเชน
stamina หมดเดี๋ยวเพิ่มอะไรไปเยอะก่อนจะได้สู้ได้
โอ้โห
โอ้ โหเต็มพิกัดเต็มพิกัดนี่ไงนี่ไง ดีตีดิตีดิ
โอ้ยกูเจ็บ
นี่ไงโอ้
เจ็บเจ็บโคตร
โห
เจ็บเจ็บเจ็บโคตร มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ย
โอ้โอ้
ไอ้ตายตัวหนึ่งแตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้ยแล้วมึงตายเหี้ยมากเลยเฮ้ยมึงเอาไปหิ้วทีเอาไปหิ้ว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 
โอ้ย กูไม่มีเนื้อเลยกูไม่มีอะไรกินแล้ว
ฆ่าวัวฆ่าวัวมึงหนีไปฆ่าวัวหนีไปฆ่าวัวฆ่าวัวสักตัวดิฆ่าวัวสักตัวดิขอโทษเพื่อน แทงแทง
ไอ้นี่กูแตกเอง
ตัวแตก โอ้ขอ item drop รัวๆเลยสัตว์แล้วจะชุบยังไงต้องชุบแบบ epic ปะเนี่ย
มันต้องเอาไปที่ตรงแท่นที่เป็นไอ้นั่นน่ะกลางแขนน่ะ
เก็บยังไงมันเก็บไม่ได้อะเก็บไงวะเอ้ามึงต้องไปเกิดเองเหรอมึงจะไปเกิดตรงนู้นเหรอ
หรือว่ามึงจะต้องวิ่งไปตรงไอ้นั่นเลยรูปปั้น
เวลาจะหมดอะเราต้องทำยังไงไอเชนรู้อะทำดิกูไม่รู้กูไม่เคยเล่น
วิ่งไป มันมีถอยหลังด้วยเหรอ
อย่าทำหนูมันคือ new update เหรอโอ้มึงอัปเดตเหรอเนี่ย
เอ้ยกูเกิดได้แล้วขอบคุณมากเอามันชุบอย่างนี้เลยเหรอเอากูยังไม่ตายเว้ยกูแค่ล้มเฉยๆ
เฮ้ยมันจะค่ำแล้ว
เอา
ยังไม่ทำเฮียอะไรเลยจะ
ล้ม
iron golem
กูไม่รู้กูขอโทษกูไม่รู้จริงๆว่า
stone ตายแล้วอีกตัวนึงจะตายแล้วอีกตัวนึงจะตายแล้วโอ้ยเคนไม่นะ
กูไม่มีหินสู้ไงอ่ะ
แกไอ้ฆาตกร มาสู้
กูไม่มีหินกูจะสู้ยังไง
แกมาทำลายเพื่อนของฉันตายอีกหนึ่ง รอเกิดรอโอ้ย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 
แยกเหรอเออดีดีดี
เฮ้ย เฮ้ยแย่ไม่มีขามาแย่เกิดเต็มเลยโอ้ยเฮ้ยไอ้พวกไดโนเสาร์ล้านปีมึงจะสู้ DNA ที่เพิ่งกำเนิดได้ยังไงหืมหืม
ไอ้
หืม
ไอ้ยี่มันทำไมมันโหดจังเลย
โอ้มันเยอะจังวะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มันเยอะจังวะ โอ้โห มึงขนมาทั้งหมู่บ้านเลยไหมเนี่ยเออเย เย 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 โอ้ย เย เออ เมื่อไหร่พวกมึงโอ้ใครมาเพิ่มเนี่ยโอ้ เออ เออ
โอ้ย
เย เย
เออ
เย
เออ
เย
กระโดดดิเออ
โอ้ย
MVP
โอ้ยสองวันเองเหรออะไรวะเนี่ย ไหน เกมเฮียเลย
สร้างใหม่
สร้างเลยเฮ้ย แล้วว่าตอนนี้ต้องทำไงต้องไปยืนอยู่หน้าโลงศพเหรอหรือทำไมทำไมพวกมึงไม่เกิดอ่ะมาเอาไมโอ้โอ้คราวนี้เกิดในป่าเลยเว้ย
แต่คุณ <laughs> เตือนนะ ถ้าเกิดไปเจอแท่นแบบเหลี่ยมอะไรที่มันตั้งอยู่อะแล้วมันเขียนว่า start battle อะอย่าไปกด E หรือกดอะไร
ไม่งคนเอ้ยบ้านอุ้ยนี่ไงบ้านโอ้โอ้มีบ้านอยู่แล้วโอ้
บ้านบ้าน
โอ้ชนเผ่ามีบ้านอยู่เอ้ยมีโต๊ะค้ำให้เรียบร้อยเลยเว้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้มีหีบด้วยโอ้มีไม้โอ้โอ้มีเหรียญโอ้มีขนมปังด้วย
กอง อ๋อมีไม้18อัน แล้วก็ขวานอีกอันหนึ่ง
คืออะไรวะ บ้านสำเร็จรูป สำหรับท่าน
ก็ดีอ่ะ
โอ้ยทุบไม่เข้าวัด อ๋ออ๋ออ๋อแม่งต้นไม้สีขาวทุบเลยทุบไม่เข้าไอ้เหี้ย
เอาไหมเฮียกูมีอันหนึ่งแล้วกูคราฟมากูคราฟเลยมา
ขวานอะไร โอ้ ขวานปรับมุม
มันไม่ใช่เกม sandbox เว้ยมันเป็นเกมที่แบบรอดไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อแบบเป็น wave เป็น wave แล้วก็เช้าไวด้วยนะ
เสียงไม่โคตรสมจริง
เมื่อกี้น่าจะชนะไปแล้วนะถ้าไม่มีไอ้แย่ล้อหายข้างหน้าไอ้เหี้ยไอ้เด็กแว้นไม่มีล้อไอ้สัตว์ไม่งยังเยอะเลย
มึงรอดแล้วเว้ยอยู่ดีๆมีตัวหนึ่งแม่ง MVP แม่งวิ่งมาง่ำตาย
ไม่เอาหัวหม่งกูเทียวตายเลยแม่งขี่รถปาดกูไอ้สัตว์ อะไรอ่ะกูได้อะไรอ่ะอู้อู้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ peanut butter
กูเก็บอะไร เข้าไป คืออะไรอ่ะเก็บอะไรเข้าไปเมื่อกี้
มันเป็นของกินเหรอ
กดเล็กมันอยู่บนหัวกูอะ peanut butter อ๋อเพิ่ม stamina อ๋อ เป็นของพิเศษเงี้ยนะเป็นบวกอ๋อมี
อ๋อ
item ด้วย
แล้วมันคืออะไรมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้ คาบธนูอ่ะกูอยากได้มากเลยธนูได้มาระดมยิงใส่แม่งกลายเป็นเม่นเลยสัตว์ถ้าวางเชือกได้นะไอ้เหี้ยไอเด็กแว้นเนี่ยเด็กกูลวดขึงให้หมดเลยสัตว์ไอเด็กแว้นล้อหายข้างหน้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเปิดกล่องนี้ไปอ่ะอ๋อกด E อ๋อมันใช้เหรียญเปิดมัน drop จากมอนนี่กูได้รองเท้ามาเคลื่อนที่เร็วขึ้นเหรอไม่ต่างขอโทษมันจะเป็นเพื่อน <laughs> เงา
แล้วทำไมมันต้องหันข้างอย่างนี้ด้วยวะ
วัวไม่เก๊กท่าไอ้สัสไอ้เหี้ยวัวเก๊กท่า เอาเนื้อไว้เยอะๆเลยเหี้ย
ทำไมมันหน้าตาปัญญาอ่อนจัง
นั่นมึงเห็นเสานะไหมสองเสาเลยมึงเห็นไหม
เหี้ย มันมีถ่ายรูปให้กูดูด้วยอะแบบมันมีโกเลมล้อมเลยอ่ะ
ตายยากอยู่นะ
ใช่แล้วเจ็บสัสๆเลยด้วยอะ
คงโดดตี
เฮ้ยมืดแล้ว
เพิ่มความเร็วเอาตัวนี้แล้ววิ่งกลับบ้านเลย
ไปด้วย
มือละบ้านอยู่ไหนวะ
หาบ้านหาบ้าน
อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆนี่เลย นี่เข้ามาข้างใน
โอ้โห เด็กแว้นเด็กแว้น
โอ้ย เด็กแว้นล้อหายเด็กแว้นล้อหาย แกทำฉันไม่แสบมากนะ นี่ชีเน่ ไอ้สัส
อืออืออือ อือ อืออือ อือ
สัส ดับ2 บาทด้วยเดี๋ยวแว้นผ้าบินเบาะ
อือ อือ อืออือ
มาแล้วเหรอ ล้อหายเดี๋ยวกูจะดึงล้อออกอีกข้างหนึ่งเลย
อือโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยกอบลินกอบลินกอบลิน
โดดสับโดดสับ ชีเน่ชีเน่โอ้ย เชี่ย คนป่ายุคยิ่งกว่าครีเทสิกไอ้เหี้ยยิ่งกว่ายุคไดโนเสาร์อีกไอ้สัส กูไม่ใช่ไดโนเสาร์
เอ้ยนี่ไงล้อหายนี่ไงยึดท่อ
นี่ไงสับกบาลแยกเช้าแล้ววะเช้าแล้วโอ้ดาวไอ้เหี้ย
อ๋อ
เหนื่อย
เร็วจัด
เหนื่อยจัดอะ
โอ้ยตัวใหญ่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 
<laughs> ยังไม่หมดอีกเหรออ๋อเซตสุดท้ายเซตสุดท้าย
นี่
สับกะโหลกสับกะโหลก หงายควับ
เออเอาเลยตัวนี้
ทำบ้านเองเลยไหม
ทำบ้านนี่ไง
ทำบ้านเองทำบ้านเองไปตรงโล่งๆนู่นดีกว่ากูชอบที่โล่งๆนี่มีเห็ดด้วย
เอาค้าง
กูเก็บเห็ดกินกูจะตายไหมเนี่ยอะไรวะเห็ดดีเหรอไหนวะเนี่ยนะ
เอ้ยมันรวมเหรียญกันได้ไหม
โอ้เพิ่ม stamina รวมเหรียญนะอันเนี้ยได้
เอออ้าวไม่พอฮะน้อยไป
เดี๋ยวทำบ้านแถวนี้อ๋อเดี๋ยว
มืดอย่างไวไอเกมเฮียนี่โอ้
วันนี้ไง
โอ้ เท่จัด
นี่มึงดูนี่เราสามารถสูดบรรยากาศได้อย่างเต็มปอด
<laughs> แล้วมันไม่มีนี่ด้วยนะเราต้องวางเองอะแบบ
มึงมาดูด้านหน้านี่ โอ้บ้านเราสามารถสูดบรรยากาศได้เต็มปอด
บ้านบ้านสองมิติ รู้มันต่อได้เฮีย
หลังคาไอ้นี่หลังคาปะเนี่ยอันนี้ใช่ไหมหลังคาเอ้ยกูอยากทำได้หลายๆชั้นอะไม่ชอบชั้นเดียวไอ้เหี้ยมันแคบทำไมมันทำได้สั้นจังเลยอะเดี๋ยวแล้วกูจะกดด้านล่างไงเนี่ย
อ๋อ เออ นี่ปิดข้างล่างอย่างนี้นี่ <laughs> เนียบเลยอะ
ทำ โอ้ยเหี้ย
<laughs> เฮีย
อะไรจะทำไอ้สัตว์โอ้มีอะไรจะทำแล้ว
โอ้โห
โอ้ยอ๋อโดดไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้เอากูขึ้นไม่ได้
มันติดอะ
กูต้องโดดอ่ะกูต้องโดดไอ้เหี้ย
ทำไมวะ โดดขึ้นบันได
เอาแล้วกูไม่มีความหิวเอาหลอดความหิวหมดเอาขนมปังมีอยู่
ต้องโดดขึ้นบันไดเหรอเนี่ย
<laughs> โอ้โอเค ว้าว
โอ้โห
ทำพื้นได้ไหม <laughs> ไม่ได้เนาะนี่ไงเวลากูเลยมาวิ่งเข้าบ้านแม่งเลย
จะมืดละ
มันไม่มีพื้นหรอวะมันมีแต่แบบเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ไม้จิ้มฟันนี่คืออะไรวะ
รั้วหรือเปล่า
รั้วเหรอ
รั้วไหม
ไม่ใช่
พื้นไม่มีพื้นอ่ะ
เอาหลังคาทำพื้นแทนแม่งไหม ไว้เหรอเน้นเกิดนะ ซาซาเกโยเอ้ยมาทุบบ้านเฮ้ยมันทุบบ้านมันทุบบ้านเฮ้ยมันทุบบ้าน
โอ้ เฮ้ยมาทุบบ้านมาทุบบ้านโอ้โห
เฮ้ยมันทุบบ้านมันทุบบ้านอย่าทำร้ายเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่กูไม่
โอ้โห เฮ้ยมันเกิดมันเกิดกูเริ่มเกิด
โอ้ โหจุกเลยไปเลยกูมีเนื้อเต็มเลยมีเนื้อเต็มเลยนี่แบ่งไป
โอเค
ไอ้เชี่ยทั้งเด็กเวรทั้งไอ้เชี่ยนี่เต็มเลย จุก master วิถีแห่งการจุก
เนี่ย
จะมาขโมยอะไรจะทำเรา
เฮ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันวิ่งมันเดินช้านะ
อุ้ยได้ damage ได้ damage เพื่อนละข้าววัวข้าววัวข้าววัวอะไรข้าววัวหากับข้าวโอ้ย
เออวิ่งไม่ได้
ขอหน่อยขอเนื้อหน่อยขอหน่อยแล้วกันนะ
อย่าหันตูดดิหันหน้ามา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังโอ้
เออ โอ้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 
อย่า อย่าไอ้อ้วนอย่ากูบอกว่าอย่ากูบอกว่าอย่า
โอ้ยยินยินยิน
ไม่ฟังเลยเอา
ถ้ามันไม่ตายมันจะเกิดเรื่อยๆเว้ย
pickaxe เจาะมัน เอา pickaxe เจาะมันเอา pickaxe เจาะมันโอ้ยตายเลย
อะไรแรงกว่ากันระหว่าง pickaxe กับขวานเนี่ย
เฮ้ยมันไอตัวนั้นทำอะไรโอ้ยกูขอโทษกูขอโทษมึงหันกลับไปเลยกูขอโทษกูขอโทษไม่ได้ยุ่งอะไรเลยแค่จะดูเฉยๆอยากรู้ว่าทำอะไรอ่ะเอา
ตีบ้านเราเหรอ
pickaxe ทุบเอา pickaxe ทุบไอ้เหี้ยเป็นหินเอาเฉาะแม่งเฉาะหน้าให้เฉาะหน้าให้ golem แล้วไงวะ
เออว่าเกี่ยวปะวะ
น่าจะช่วย น่าจะช่วยอยู่
มั้งนะ
อันนี้อะไรอ่ะข้าวเหรอแดกได้ไหมกินไม่ได้เหรอเอามาตีได้ <laughs> ไม่
เห็นนี่กินได้ปะ
อ๋อไปทำธนูเหรอธนูใช่ไหม
เห็นแล้ว
เฮ้ยทำธนูไว้ดีต่อชีวิตนะกูว่าธนูไงยิง golem ระยะไกลไงบอกว่าน่ะ
อย่างโกเลมนี่มันโดนธนูมันจะตายเหรอวะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามันจะลองอะก็ได้นะอาจจะอะก็ได้
เหรียญได้มันเท่ากันเท่าไหร่กันเนี่ย
เก็บตามพื้นนะโอ้ยกูได้กบว่ะได้โดดสูงขึ้นเหรอกบโดดสูงขึ้นเหรอหรืออะไร Flint iron อันนี้เอาไปเผาเหล็กใช่ไหมใส่เหล็กเข้าไป เยสมีเหล็กใช้แล้วเรา
เย้
มีเหล็กใช้แล้วต้องใช้ที่ craft เหล็กด้วยเหรออุ้ยธนูเหล็ก <laughs> อุ้ยเราดาบเหล็กอะไรทำไงอะ
บอกกูเพิ่งรู้อ่ะ
เห็ดพิกาจูเนี่ยอร่อยไหมวะกินได้ปะวะโอ้อ๋อเพิ่ม stamina เยอะอยู่เอ้ยเพิ่มอันนี้
นี่กูได้นี่ด้วยคืออะไรอ่ะ
กระดูกอะ
กระดูก
อ๋ออันนี้กูบอกกูเห็นกูอยากได้อันเนี้ย เอ้าเก็บแล้วมันหายไปไหนเอ้าเก็บแล้วหายไปเลย
เอาตัว
เอ้ากู อ๋อ
อ๋อนี่โยเชน
เอ้าหายไปอีกแล้วอะไรวะเอ้า
ไม่ได้เข้าตัวกูนะ
กูก็ไม่มี หายไปหาย เอ้าเฮียพี่หลอกเอ้าทำช่างตีเหล็กกูว่าตอนค่ำแล้วนะเราไปอยู่ไกลๆเถอะเพราะมอนมันจะเกิดกับตรงที่เราอยู่ใช่ไหมล่ะอุ้ยครับเหรียญได้ด้วยคะเนี่ยโอ้นี่ไงโอ้ชุดกอเหล็กกูขอหมวกก่อนเลย
เฉย เอาคาบเหรียญได้ด้วยนี่ยิดเข้ โอ้แล้วขุดทองแล้วคาบเหรียญได้
โอ้ โห รู้สึกมีพลังไร้เทียมทาน
เอา
วัวอยู่เนี่ยลองธนูดิ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยว้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เย็ดแม่เฮ้ย ไททัน
โอ้ย
ไททันอะไรวะน่ะมันทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ โหมึงทำให้ใครเล่น
เออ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 
เอามาไกลๆเอามาแล้วก่อนรอดไป
เออ
เหี้ย
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงทำให้ใครเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยตัวยังใหญ่เลย
เอาลูกไปเอามัน เอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูไม่ให้ใช่ hunter กูฆ่ายักษ์ไม่ได้ <laughs> กูฆ่ายักษ์ไม่ได้เดี๋ยวเรารอฆ่าตัวเล็กจนรอมันเช้าก่อนรอให้มันมีตัวอะไรมันเสือกก่อนเชียเอ้ยเชนไอทีก็ตายเชียละมึงเกิดได้ยังอะกูอะไรอะ โอ
โอ้ยหลบหลบหลบ้หลบหลบมันต้องเช้าก่อนด้วยหรือเปล่า
เชี่ยต้องเช้าด้วย เชี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเชน ว่าตัวอะไรแดงๆอะ
มันเอาแล้วมันเอาแล้วระวังหลบหินนะหลบหิน อุ้ย
อะไรอะกูทำอะไรเนี่ย ธนูเหรอโอ้ความแรงไม่มีเลยเฮีย ไปเช้าแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
เดี๋ยวรอไอ้เฮียนั่นไปไกลๆก่อนไอ้สัสมันเกิดมาทีมันตู้มโลกแตกแน่นอน โขกกะโหลก
เออมึงตีวัวนี่ก็ได้มีมันเลื่อนนิดเดียวอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเล่นระเบิดไฟดิโอ้โห โอ้โหเหี้ยมาเป็นขบวนเลยสัสอย่า อย่า
ไอ้ดูเชนดิสงสารเชน
เกิดมาเกิดมาเกิดมาก่อนเกิดมาก่อน ไอเชนไปไหนละ
โอ้
เชนอย่าล่อไปไกลบ้านอย่าล่อไปไกลบ้านระเบิดด้วย
เชนอยู่นู่นเลยอ่ะ มันโดนลุม
อู้แก ธนูไม่ช่วยเฮียอะไรเลยธนูไม่มีความแรงหาหิวอะไรเลยฮะ เข้าไหมน่ะ โอ้ธนูไอ้เฮีย
เฮ้ยมันหลบได้อยู่มันหลบได้อยู่มันหลบได้อยู่ นี่ไง นี่ไง ว้าโดนลิงเจ็บ
นี่ไอเด็กไฟสัตว์ไอเด็กไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย กูแตกอีกแล้ว
ที อะไรวะเนี่ยนี่มันวันโลกแตกอะไรนี่กูจะได้สู้ข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอ
แล้วกูจะฆ่าไอ้ตัวใหญ่ยังไงวะ
โอ้ตายตายตาย ขนาดกูมีสตองเก็ตนะ ทียังไม่เข้าเลย
เอาเหรอ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วอย่าเพิ่งยืนเถอะอย่าเพิ่งยืนเถอะ
เอากูนึกว่ากูดูเชนอยู่อีก
โป้งเดียวตัวแตก โป้งเดียวตัวแตกเลยนะ ตายซะไททันฉันจะฆ่าแกให้หมดโลกไปเลย
ไอ
เฮ้ย ทำอะไรอะคำรามใช่ไหม เอ๊ะอย่าหันมาอย่าหันมานี่ใส่ไม่ดี
เอามันวนได้มันวนได้ไอเชน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยว้ากูโดนอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นกู
อู้ กูรีบไปครับอาวุธเถอะไปเถอะไปเถอะ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แม่งไอ้ตัวสตีนเลยเนี่ย
มึงให้ใครเล่นวะ
แม่งเอาตัวเอาไททันมาก่อนเลยมันเจาะเป็นขนมเลยมึงดูดิเฮียไอ้พวกเด็กแว้นไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจัดการไอ้เฮียนี่ก่อนเสร็จก่อนเถอะไอ้สัตว์
โอเค
ไอ้พวกเด็กแว้นไอ้สัตว์เอามาดิ
ปิกาจูมานี่ปิกาจู
อย่าทำอะไรฮีบอย่าทำอะไรฮีบโอ้โหแม่งปล่อยไฟย้อนหลังได้ด้วยเว้ย
โอ้ยดอกเดียวตายเลย
โอ้ แม่งเละเทะหมดเลย <laughs> แม่งมีไม่มีทางจะมีบ้านดีๆได้กับเขาเลยสุด
มันทำกล่องเรามันยิงกล่องเรา
ไอ้โปเกมอนสายฟ้าไอ้สัตว์มันจะมืดแล้ว
มันยิง ไป ไปไกลๆไป
<laughs> มันเพิ่มมอนขึ้นเรื่อยๆแต่มันกูไม่เก่งขึ้นเลย
ดอกเดียวเละเลยนะเชน พวกมึงหากล่องกันยังไงอะ แบบไม่ต้องใช้ทองต้องใช้ทองเยอะไหม
ก็ไม่นะบางกล่องก็ไม่เยอะแต่แถวนี้โดนเปิดไปหมดแล้วไง
อ๋อ กูยังไม่เปิดเลย
โอ้มีแม่งให้ได้ของจำเป็นกูกลับมายิงด้วย
ย้ายถิ่นฐานไหม
หนีเหอะนะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ
ของมันกระจายอ่ะแบบไม่อยู่ที่เดิมด้วยอ่ะ
โอ้ยพ่อมึงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโดดถอยหลังวัวขอโทษขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย
เฮ้ยโต๊ะคราฟวางก่อน คราฟด่วนๆเลยเร็ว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 
ขอเนื้อหน่อยเร็วเร็ว เอาเนื้อมา
เงี้ เงี้
แม่งพ่นไฟไอ้สัตว์ตัวใหญ่อ่ะ อืออืออือ แตกแตกไป อืออือมึงคอมโบธาตุกันเหรอไอ้สัตว์อือ อืออือ
ไม้ไม่พอไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเชี่ยเจ็บ
เอาหินก็ได้
ไอ้เชนตายเชนตายเย้
เจน
แม่งอย่างเยอะเลยโอ้โหแม่งยังไม่หมดอีก
ไม่นะ โอ้โห โอ้ โอ้
ไม่เยอะเกินไปเยอะเกินไป เราพลาดเว้ยเราไม่น่าตั้งถิ่นฐานเลยอ่ะ
เชี่ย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  ชุบชุบเชนใช่ไหม
อีก4 วิ 3 2 1โอ้โห
โอ้ โอ้
ไม่ขโบธาตุกันไว้สัตว์ โอ้โห แม่งเจ็บมาก
อือ
กูบอกให้
อือ
โอ้แม่งไงกูกินไปด้วยกูฆ่าวัวไปด้วยสัตว์ความสามารถสัตว์อะ
42กู ไม่มีสักเหรียญ
เฮ้ยได้ยาอะไรยาช่วยอะไรวะซ้ำนี่วะ เหรียญ19 เหรียญละเปิดไม่ได้แล้วจะไปไหนอ่ะ พวกมึงหายไปไหนละแป๊บเดียวเองอะ
อยู่แถวนี้อะไรกูอยู่ด้านขวามึงอะ
ตรงตะวันตกกูเดินไปตรงตะวันตก
อ๋อเหรองั้นกูอยู่กับเชน นี่ในใครเนี่ย เปิดกล่องในใครเนี่ย
ไอชิน
อ๋อเชน
มันเกิดแล้ว
โอ้
เจ็ดแม่ โอ้อะไรอะโอ้ เกิดหลังกูเลย ตัวยังใหญ่เลยด้วย อาย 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 อาย
เฮ้ยอะไรอะ
อายโคตรแรงเลยอาย
ไอ้เหี้ย อยู่ไหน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 
สองตัว
ทำไมมันแหลกจังวะ
สองตัว เย็ดแม่เอามาสองตัว
มาอยู่ไหนอะ
กูอยู่ตรงบ้านนี่ กูวิ่งกูพยายามจะวิ่งให้ไปไกลจากบ้านอยู่
นี่กูอยู่ตรงจุดที่มึงทุบบ้านนั้นไปอะ
กูอยู่หลังบ้านแล้วเนี่ย กูอยู่ตรงที่เราเกิดกันละ แม่ง
โอ้ อะไรนะ
ตัวอะไรบินได้วะน่ะเฮียเฮียอะไรเนี่ยอ้าอ้า
ไอ้เหี้ย
อ้า อ้า อาช
วันที่8
อาช อาชกูไม่ยอมแพ้เด็ดขาดกูวิ่งไม่ได้กูกินเนื้อวัวไม่ได้กูจะไม่ยอมตายเด็ดขาด โอ้
ดีขึ้นหน่อย
เรียบร้อยเราเข้าทางตันเลย เฮ้ยบ้านมีที่ดีแล้วมีที่ดีเล็กด้วย
ไอ้เหี้ย ไอ้บ้าน
โอ้ โอ้แต่ไอพวกเชนมาทีเดียวน่าจะพังทั้งบ้านเลยแหละ
โอ้มาแล้วมันมาแล้ว
หมวกเหล็กหมวกเหล็กหมวกเหล็กทีข้างในมีหมวกเหล็ก โอ้ย
โอ้ แตกเหรอ ชิบ ชิบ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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์วันที่9เกมมันไม่คงไม่มีจุดจบแน่นอนเลยอะ โอ้โห
เออ จำนน
ไอ้สัตว์นรกวิ่งสุดชีวิตอะวิ่งได้นานแค่ไหนก็วิ่งไอ้เหี้ย
กูว่าตาเดียวคลิปเดียวก็เพียงพอ
คลิปเดียวเพียงพอเลยเว้ย มันเป็นเกมแบบเล่นหลายครั้งไม่ได้นะกูว่าละ รอบเดียวตอนเริ่มมาเล่นแรกๆก็สนุกอยู่หรอกแต่หลังๆมันไม่ กูไม่น่าเกิดมาเลยเชน เอ้ย
กูเกิดมาทำไมเนี่ย
กูลืมตาดูโลกแล้วกูต้องรีบวิ่งซะแล้ว
ขวาน
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปทางไหนทางไหน
ไม่มีอาวุธไม่มีเหี้ยอะไรแต่กูตัวกับหัวใจก็พอเว้ย
อะไรจะลงได้ไหม
ลงทะเลเหรอได้ปะวะ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยหนีหนีหนีว่ายน้ำหนี
ว่ายน้ำนี้
โอ้
อะไรอ่ะ
มันปาหินใส่กูตายในน้ำเลย
ไอ้นี่มันวิ่งช้ามันวิ่งช้ามันวิ่งช้าแล้ว ช่วยด้วย
ดูตัวมึงดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่อย่างกับ
ช่วยด้วย
คนบ้าโดนทวงหนี้ อัศวินชุดหายโอ้
ไอ้เชี่ยพยายามทำลายสถิติที่มันเล่นหรือเปล่า
อ๋อโอ้โอ้สู้กับไททัน
อียักษ์ฆ่ายักษ์
สู้กับไททันไอ้เหี้ยอะไรนะไอ้อะไรนะเกม โอ้ 10 วันว่ะกูกำลังจะพูดถึงไอ้เกมนั่นเลยไอ้เกมฆ่ายักษ์อะยักษ์16ตนไอ้เหี้ย
10 วัน เออ
เหี้ยขึ้นไปเกาะคอได้ป่ะมึงทุบตัวแตกเลย ไม่คนละ
พอ ไอ้เหี้ยพอ
เล่นได้กี่ชั่วโมงเนี่ย78นาทีไม่ถึงชั่วโมงอะถึงถึงก็